สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับข่าวต้นชั่วโมงเวลา สิบนาฬิกากันค่ะ กรมประมงสั่งปิดอ่าวไทยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเป็นเวลา สาม เดือน ห้ามการประมงบางชนิดที่อาจส่งผลกระทบต่อการขยายพันธุ์สัตว์น้ำทะเล โดยกรมประมงประกาศใช้มาตรการบริหารจัดการทรัพยากรสัตว์น้ำในฤดูปลาที่มีไข่วางไข่และเลี้ยงตัวในวัยอ่อน ฝั่งทะเลอ่าวไทยหรือช่วงปิดอ่าว ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ระหว่างวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ถึง สิบห้า พฤษภาคมนี้ รวมเวลา สาม เดือน ตั้งแต่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และสุราษฎร์ธานีโดยกำหนดห้ามใช้เครื่องมือทำการประมงบางชนิดที่อาจส่งผลต่อการแพร่ขยายพันธุ์ของพ่อแม่พันธุ์และสัตว์น้ำวัยอ่อนในท้องทะเลอ่าวไทย สำหรับมาตรการปิดอ่าวไทยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นการดำเนินงานแบบบูรณาการร่วมกันกับศูนย์ประสานการปฏิบัติในการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล ประกอบด้วย หก หน่วยงานได้แก่ กรมประมง กองทัพเรือ กองบังคับการตำรวจน้ำ กรมเจ้าท่า กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง และกรมศุลกากร ในการตรวจตราและเฝ้าระวังการทำประมงที่ผิดกฎหมายหากชาวประมงรายใดฝ่าฝืนใช้เครื่องมือต้องห้ามทำการประมงในพื้นที่ที่ประกาศปิดอ่าว มีโทษปรับตั้งแต่ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท หรือจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี หรือทั้งจำทั้งปรับ ไปที่ข่าวต่างประเทศค่ะ ตำรวจแคนาดายืนยันว่าผู้ต้องหาที่หวังก่อเหตุกราดยิงผู้คนในห้างสรรพสินค้า เพื่อทำให้วันวาเลนไทน์ปีนี้เป็นวาเลนไทน์เลือด ไม่ใช่ผู้ก่อการร้าย ตำรวจแคนาดาได้แสดงหลักฐานที่บ่งชี้ว่าผู้ต้องหาที่หวังก่อเหตุกราดยิงผู้คนในห้างสรรพสินค้าในเมืองฮาลิเฟกซ์เป็นวันวาเลนไทน์ในวันวาเลนไทน์ไม่ใช่ผู้ก่อการร้าย โดยต้องการก่อเหตุด้วยเหตุผลส่วนตัวขณะนี้ตำรวจกำลังสอบปากคำเพิ่มเติมแก่ผู้ต้องหาซึ่งเป็นสตรีอเมริกันวัย ยี่สิบสาม ปี และผู้ต้องสงสัยสมรู้ร่วมคิด ซึ่งเป็นชายวัยรุ่นชาวท้องถิ่นอีกสองคน หลังจากที่แกะรอยจับกุมทั้งหมดได้จากการสนทนาออนไลน์ โดยพบว่าสตรีอเมริกันรายนี้มีแผนร่วมมือกับหนุ่มวัยรุ่นชาวแคนาดาวัย สิบเก้า ปีอีกคนหนึ่งในการกราดยิงผู้คนให้ได้มากที่สุด แล้วจึงจะฆ่าตัวตายซึ่งจากแผนที่รั่วไหลทำให้ตำรวจนั้นสามารถติดตามตัวทั้งสองได้ก่อนที่จะไปก่อเหตุ แต่หนุ่มแคนาดาอีกคนชิงฆ่าตัวตายไปก่อนขณะจนมุมตำรวจ และทั้งหมดคือข่าวต้นชั่วโมงเวลา สิบนาฬิกาค่ะ กลับมาพบกับข่าวต้นชั่วโมงได้ใหม่ในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา สำหรับช่วงนี้สวัสดีค่ะ
ไม้สวยงามและคงทน ใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย สื่อความหมายมากมาย ขอเชิญคนไทยร่วมกันอุดหนุนดอกกล้วยไม้ของเกษตรกรไทยในทุกโอกาส ทั้งการประดับตกแต่ง การสร้างสรรค์งานศิลป์ การจัดประชุมสัมมนา งานเลี้ยงสังสรรค์รื่นเริง เพลิดเพลินกับการชมและซื้อกล้วยไม้หลายสายพันธุ์ ที่ตลาดกล้วยไม้คุณภาพ ข้างทำเนียบรัฐบาล ริมคลองผดุงกรุงเกษม ตั้งแต่เชิงสะพานอรไทยถนนลูกหลวง ถึงเชิงสะพานมัฆวานรังสรรค์ จำหน่ายทุกวัน ระหว่างเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
การที่คิดจะทำคำที่คิดจะพูด เรื่องที่คิดว่าจะคิดเป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนเป็นไป